สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่บีนะคะ ในช่องแม่บี ลูกไผ่ไทยคอนสานแซ่บนัวเด้อจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งไฮ่อ้อยค่ะ อ้อยแปลงนี้ปลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ หลังจากปลูกประมาณ 1 สัปดาห์ ก็ได้ให้คนงานมาขึ้นน้ำ ด้วยการเอาน้ำราดค่ะ อ้อยก็มีขึ้นแน่ ก็เริ่มขึ้น แต่ว่าหน้าดินแข็งค่ะ มาที่นี่เฮาก็เลยมาใช้วิธีการมาขึ้นน้ำอีกรอบ แต่ใช้สายน้ำหยดนะคะ เนี่ยค่ะ อ้อยเริ่มขึ้นแล้ว หลังจากที่ใส่น้ำหยดไป พอหน้าดินเริ่มเปียกนะคะ อ้อยก็ขึ้นดีขึ้น แทงหน่อได้ง่ายขึ้นค่ะ ระหว่างร่อง เฮาสิให้รถปลูกเข้าร่องกะประมาณว่าเพื่อรถตัดเข้าร่องได้นะคะ แล้วก็เพื่อเวลาเฮาเอารถมาเข้าร่องอะค่ะ รถไถน้อย เอามาตีดิน ตีหญ้า หรือว่าใส่ปุ๋ยจั่งซี้นะคะ สิได้เข้าได้ง่ายนะคะ นี่นะคะ การใส่สายน้ำหยดนี่มันอาจสิช้าแน่นะคะ ก็คือแม่บีกับป๋าด้าสิใช้วิธีใส่ท่อน้ำหยดถิ่มไว้ประมาณ 12 ชั่วโมงค่ะ ก็คือครบ 12 ชั่วโมงค่อยย้าย เพื่อที่ว่าสิให้ดินมีความชุ่มชื้นนะคะ ผลดีกับไฮ่อ้อยก็คือ ถ้าเฮาปลูกอ้อยใส่น้ำหยดนี่ หญ้าสิบ่ขึ้นหลายค่ะ แต่ถ้าใส่น้ำราดเนี่ย เปียกดีอยู่ แต่ว่ามันสิมีหญ้าขึ้นหลาย แต่ก็เป็นวิธีการที่รวดเร็ว ใส่สายน้ำหยดนี่อาจสิช้าแน่นะคะ สำหรับคนใจเย็น แต่ว่าแม่บีกับป๋าด้านี่ เฮาคิดว่าไหนๆ เฮาก็เลือกที่จะเดินเส้นทางสายเกษตรแล้ว เฮาก็สิต้องเลือกวิธีการที่แบบดีที่สุดสำหรับเฮานะคะ อยากให้อ้อยงาม เฮาก็สิใจเย็นแน่ บางเทื่อแบบจ้างคนงานแล้วก็ขึ้นน้ำบ่ค่อยทั่วค่ะ ก็บ่พ้นมือเจ้าของคือเก่า ถ้ามีเวลาก็สิมาเฮ็ดเองแน่จ้ะ ก็สลับกันไปแปลงนั่นแปลงนี่ นี่นะคะ อ้อยแทงหน่อแล้ว เฮาก็สิมาตรวจเบิ่งว่า น้ำไหลบ่ น้ำหยดดีบ่ จั่งซี้อะค่ะ เอ้า น้ำมันคือหยุด <laughs> แต่ก็หยด หยดอยู่จ้ะ ไหลอยู่ค่ะ เราต้องคอยเดินดูเรื่อยๆ ว่ามันหยดถูกหูบ่นะคะ อ้อยเฮาก็สิได้งามๆ จ้า ก่อนหน้านี้ป้าดาทดลองเอาไอ้สปริงเกอร์ตัวใหญ่ สั่งซื้อมาตัว 1,000 กว่าบาทค่ะ แต่ก็อาจสิใช้ได้ดีคือกัน แต่ว่าท่อที่เฮาซื้อมาน่ะ มันเป็นสายผ้า แล้วน้ำมันทะลุออกตามรอยเย็บรอยตะเข็บอะค่ะ มันก็เลยใช้บ่ได้ แต่ว่าสิลองซื้อสายยางมาเปลี่ยนใหม่อยู่ แต่บ่ทันได้เปลี่ยนนะคะ ก็ใช้วิธีน้ำหยดไปก่อน ระบบสาย อันนี้เจาะเอง ทำเอง ทำเองทุกขั้นตอน แล้วเฮาสิได้ประหยัดต้นทุนจ้ะ ลดค่าจ้าง ค่าจ้างนั่นก็คือกำไรที่เหลือนี่แหละค่ะ ถ้าจ้างหลายก็สิบ่เหลือกำไรจ้ะ จ้า มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิมีแนวดีๆ มาบอกกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ